สนุ๊กอะไม่อยากแทงหรอกแสบมือ
มีแต่ของดีเนี่ยช็อคทอมถ้าคนรู้จักนะช็อคทอมหัวคิวซีซี
เลิกเนี่ย
ฝอยขัดทองเหลือง
อ๋อ เอาขัดหม้อได้ไหม
ได้
เออได้นะ
มานี่มานี่
เอาแบบทีเดียวลงนะ
จัดไปหน้ากล้อง
อี
เย้
แอคเลยแสบแอคเลย
โคตรเอาโคตรเอา
เอาแบบเฟี้ยวๆเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ไม่มีอะไรก็เปิดเลย
ไอ้สัตว์เอ้ยเหลี่ยมหาย
มันจะแคสตูดกูอีกแล้วไม่โดนดำเลยไอ้เหี้ย สวัสดีครับวันนี้วันนี้ ไอ้เหี้ยหลับไปครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราพามาพามาที่ไหนดีวะเพื่อนเราอยากเล่นอะไรวะเพื่อน
อยากเล่นไอ้อะไรนะปาจิงโกะ
เออปะไปเล่นกับไปกลับบ้านไปไหมไอ้เหี้ยวันนี้เราพามาที่ที่ที่หนึ่งคือโต๊ะสนุกเกอร์ครับ
ญี่ญี่ปุ่นอ่ะที่ประเทศญี่ปุ่น
อยู่ที่เราอยู่ที่แสมสาร
ใช่
เข้ามาในแสมสารเลยชุมชนแสมสารโต๊ะมันจะอยู่ในสะพานคณาสินวัฒน์หรือเขาเรียกคนช่องเขาเรียกกันอีกชื่อหนึ่งคือสะพานจบ
ใช่ ใช่ ใช่
ช่วยกูได้เยอะเราอยู่ที่ Jame Snooker Club ครับ
ใช่
เราวันนี้เราจะมาดวลกับเอ็มหน่อย
ใช่
เซียนเซียนมานาน
ใช่
พูดเหี้ยอะไรบ้าง
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศข้างใน
เฮ้ย อย่าเพิ่งไปดิมึงอย่าลืมดิบอกเขาด้วย เวลาถ้าเกิดเบื่อกิจกรรมทางน้ำอ่ะ
ทำไมวะ
แวะมาได้
อ๋อ
โอ้ห้องแอร์เบื่ออากาศร้อนมีห้องแอร์
แสมสารน่ะมันเป็นที่เที่ยวแสมสารเป็นที่เที่ยวนักท่องท่องเที่ยวมาเนี่ยเบื่อเบื่อ
ใช่ เบื่อกิจกรรม
ระหว่างวัน
อ่าเบื่อกิจกรรมทางน้ำอะไรเงี้ย
ไม่มีอะไรทำ ใช่
มา หาที่แทงสนุกอ่ะ
มาใช่หาที่แทงสนุกรับรองโต๊ะมาตรฐานสุดๆใช่แอร์สองตัว
แอร์เย็นเจี๊ยบ ใช่ คือเบื่อคือ มาได้อ่ะเดี๋ยวเราปักหมุดทิ้งไว้ให้ในใต้ใต้ใต้ลิงก์แล้วกันเนาะ
ใต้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 
ใต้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 อ่ะ
นั่นแหละครับเบื่อเบื่อระหว่างวันไม่มีที่ไปหรือไปไหนมันร้อนอากาศมันร้อนแวะมาที่โต๊ะได้
ใต้ลิงก์ ใช่นะ
มีกิจกรรมให้ทำ
อืมเดี๋ยวจะจะโทรมาก่อนว่ามีขึ้นขึ้นเบอร์ได้ไหม
โทรมาก่อนเหรอเดี๋ยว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 ลองดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบอร์ให้
เออ โอเคถ้าใส่ได้เดี๋ยวใส่ไม่ไม่ใส่ไว้ในนี้ก็เดี๋ยวใส่ไว้ใต้ใต้
ใช่
อะไรคอมเมนต์คอมเมนต์อ่ะ
คอมเมนต์
เออ โอเคเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูบรรยากาศ
นั่นแหละเดี๋ยวพาเข้าไปชมบรรยากาศเวอร์วังอลังการแสนแปดไป
นี่ปะ
ไปเราดูครับมาชมความอลังการนี่
ยังไอสัตว์กูนั่ง
ดู
กูนั่งขนาดนี้ก็ยังไม่เห็นกูไอ้เหี้ย กูสาทำหลับ
ไอ้สัตว์ลุกมาทำงานนี่เห็นโซฟาไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวนี่มันนี่มันนี่
กูจะของโต๊ะ
มาดูครับ โต๊ะเป็นโต๊ะ เชนเดอร์ เชนเดอร์เคยใช้ปัจจุบันใช้เปล่าไม่รู้นะแต่เคยใช้แข่งหกแดงชิงแชมป์ประเทศไทย
ทำไมรู้อ่ะ
มาตรฐานจัดจัดนี่มีป้ายสมาคมไม่รู้ได้ไง
ทำไมรู้ อ๋อ
โธ่
ไม่แล้วทำไมเรารู้เรื่องแบบเนี้ย เราแทงเป็นเหรอ
เรามันสายศึกษาศึกษาอย่างเดียวเลย
จริงๆแล้วพี่มดอ่ะ มันเคยแทงสนุกมันเคยถึงไม่ถึงก็เก่งหรอกแต่ช่วงอะไรวัยอยากแอคอะไปซื้อชุดมาใส่ให้มันดูดีไม่เชื่อมันเคยลงแข่งก็นะเดี๋ยวให้พอขึ้นขึ้นรูปไปดูขึ้นรูปไปดู
ใช่ชุดกาง กางเกงกางเกงเจเจ
ขึ้นรูปแล้วโอ้โหขึ้นรูปขึ้นรูปไม่ ดูนะครับอย่าดูดูเห็นไหมดูหน้ามันไว้มันเคยแข่งนะมันมันขิงไม่งั้นเลยทำไม่
แล้ว แล้วอย่างอ้วนเลย
แต่เล่นเล่นไม่เก่งหรอก
ดู ผ้า ผ้าก็ใช้ผ้าอย่างดีครับหกแปดหนึ่งหนึ่ง World Championship
หกแปดหนึ่งหนึ่งนี่
คือสักหลาดขึ้นชื่อ
เว็บเว็บพนันเว็บพนันหรือเปล่า
ไอสัตว์ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะ
คือสักหลาดขึ้นชื่อเลยต้นๆใครเขาก็ใช้กัน
เฮ้ย
เอาไงต่อดีวะเพื่อน
ดีว่ะเนี่ย
ไม่ใช่ผ้านั่นพรมไอ้เหี้ย
อ๋อ นึกว่าแม่งดีจัด
เอาอะไรเอาไงต่อดีเราจะมาดงมาดวลกันหน่อยไหมไหนๆก็มาแล้วอ่ะ
เฮ้ยสนุกกันนะไม่อยากแทงมือหรอกไม่อยากแทงหรอก
ไม่อยาก ไม่อยากแทงมือ
สนุกก็ไม่อยากแทงหรอกแสบมือ เอาไง
เอาไงเรามาลงมา
เฮ้ยเอานี่ดีกว่าพี่มดสอนสอนการเข้าไม้หน่อยดีกว่า
เอาแบบเข้าไม้เอาไม้เข้าหน้าเรา
เฮ้ย เอาแบบว่าสอนวิธีการเลือกไม้อะคิวเขาเรียกอะไรคิวลาว
เฮ้ยนี่แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง
อ่า
อุปกรณ์ครับมีให้เลือกชมมีขายด้วย มีแต่ของดีเนี่ยช็อคทอมถ้าคนรู้จักนะช็อคทอมหัวคิวซีซี
อ๋อก็คือที่นี่รับรับขายและรับทำด้วยไหม
ได้เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนหัวให้ได้
อันนี้เขาเรียกอะไรหมดอันนี้เขาเรียกอะไร
ที่ติดช็อคเป็นแม่เหล็กของโฮมิน
อ๋อไอ้กระเป๋าไอ้ไอ้แบบที่มึงเคยมีนะ
ใช่แต่อันนี้มันเป็นแม่เหล็กไงก็คือติดแจ๊ะเลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่
แล้วเนี่ย
ฝอยขัดทองเหลือง
อ๋อเอาขัดหม้อได้ไหม
ได้
เออได้นะ
มานี่มานี่สับเลย
<laughs> มาเข้าเรื่องเดี๋ยวให้พี่มด
นี่เดี๋ยวให้พี่เอ็มแทงโชว์มันทำเชิงดู เดี๋ยวไม่ให้ตกน้ำตาลโชว์
เฮ้ยสักหลาสักราคาเลยนะ
นี่นี่นี่ กระจายดีแค่นั้นเนี่ย
สักราคาเลยนะไม่เนี้ย
ถ้าสักกระดาษขาดก็รบกวนพี่ฟ้าด้วย
ดูคนพี่ฟ้าด้วยพี่ฟ้าส่งตังมาด่วน เอาแบบทีเดียวลงนะ
จัดไปหน้ากล้อง
เย้ แอคเลยสัตว์แอคเลย
โคตรเอาโคตรเอา
แอคเลยเค โอ้ ดูด้วยดูด้วยไอ้ไอ้ไอ้แข่งแชมเปี้ยนชิพอะโอ้โหอย่ามาคุยไอ้หนู
แต่
อ่ะพี่มดสอน
มึงมึงอยากเห็นตากล้องแทงกูป่ะวะ
เอออยากเห็นตากล้องอ่ะ
เออ
เอาไหม
มึงอยากเห็นตากล้องแทงกูป่ะ
มันบอกมันไม่เคยแทงด้วย
อ้าว
มันบอกมันไม่เคยแทงด้วย
ไหนให้ตากล้องมาลองแทง
ไม่ถ้าพี่ฟ้าเห็นคลิปนี้นะครับรบกวนอย่าโอนตังมาให้ด้วยนะครับพอดีว่าเดี๋ยวตากล้องจะแทงครั้งแรกนะครับอาจจะ
สักการะขา
ขาดบ้างนะครับผม มามึงไปแทง
เฮียหาเรื่องให้กูจริงๆเลย
กูทำใจไม่ได้ ไอ้เหี้ยแต่ครั้งแรกท่าใหม่ด้วย
เอานะ
ลองวางมือก่อนเพื่อน เออแต่ไม่วางกับกูไอ้เหี้ย อ่าแล้วก็ ยกขึ้นมา
อ่ะ
ยก ยกยกอุ้งมืออ่าแต่มือยังกลางอยู่
ยกเนี้ยเออ เออ
แล้วก็เอานิ้วโป้งปิด
แงะ
อ่าแล้วมันจะเป็นร่องเห็นปะ
เออ
เอา อ่าแล้วมันจะเป็นร่องเอาคิววางบนร่องนี้ แล้วก็ทัดเสา
เออ
เออมือก็ยืนยืนตัวให้ตรงๆยืนตัวให้ตรงๆใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็วางมือแล้วก็ก้ม นี่แล้วก็สาว
แทง
พอมั่นใจแล้วค่อยออกคิว
เอานึกว่าจะแทง
ลองดู
ลองเลย
เออลองเลยแต่อย่าเพิ่งแทงแล้วกันเสียว
วางมืออย่างงี้
เออเอาเอาขาซ้ายเอาขาซ้ายไปทางซ้ายหน่อย
อย่างงี้อย่างงี้ เออ
ให้มั่น
เอาเว้ย
เออ
ถอยหลังมานิดนึง
คุย เอาเว้ย
ถอยหลังมาอีกมึงอะมือไม่ใช่มือมึงอะถอย
เอาเว้ยเอาเว้ยจะเสียตังค์ไหมเว้ย
อ่ะ เอาปึ๊บนั่นแหละ
เอาเว้ยเสียตังค์ไหมเว้ย
ลงก้ม จับจับมาให้มันไกลๆหน่อย
เออ
โอ้ยด่ากูเสียว
เหี้ย
ก้มไปเยอะ
ก้มอีกแล้ว
เอามือเข้าไปอีกเอามือเข้าไปอีกเออจะได้แทงง่าย
เออ
เออ
ๆตรงนี้ตรงนี้
อืม
อ่าแทงให้โดนน้ำตาล
แทงให้โดนน้ำตาล
เออ
เอาแทงให้โดนขาก่อนไหมตอนนี้
ไอ้
เอ้ยโดนไอ้เหี้ยก็โดนอยู่
เฮ้ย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 โอ้โหเหลี่ยมเกือบสวยแก
โอ้ยมึงไม่ต้องไปเล็งตรงนั้นนะกูเล็งขาอย่างเดียวเมื่อกี้
ไอคิวจะแดกก็ได้อ่ะลองอีกที
ยังไม่พออีกอ่ะ
อืมลองอ่ะขออีกทีขออีกทีเอามือเข้าไปหน่อยใกล้ๆจะได้แทงง่ายๆเออ
เออ
โอ้
ยกขึ้นหน้าเป็นร่องใช่ป่ะ
ทีแรกกูว่ากูหายใจไม่โล่งนะทีสองแล้ว
นี่จ้ะนี่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหลุมอยู่นู่นไอ้สัส
ไม่ได้ใกล้เลย
ไอ้เหี้ย
เอาหน้าครั้งแรกครั้งแรก
มึงทรมึงทรมานตากล้องอ่ะ
แล้ว
เออ
มึงอะโดนกู
ดู ไอ้เหี้ยแล้วครั้งแรกแม่งไม่ให้กูซ้อมนอกกล้องเลยนะ
แต่ก็
มาซ้อมในกล้องเนี่ย
ยากไหมว่ายากไหม
โอ้โหไม่รู้เรื่องเหี้ยเลย
เฮ้ย เราต้องหัดดิวะ
ยากยากสำหรับสำหรับคนไม่เคยแทง
ยาก ยากนะยากนะไม่ใช่ง่ายๆนะ
อืม แล้วยากตากล้องคิดว่าจะ
เป็น
มีเกมให้เล่นไหม
มีเกมไหมอ่ะเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
เออ โอเคนะเดี๋ยวมีนะ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเล่นอะไรกัน
โอเค
อ้าวอย่ามาใกล้กันนะ
มึงถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายอะ
ถ่ายเหรอ
เออ
ใกล้พอไหม พอไหม ใกล้พอยัง
เกินไปแล้วที่จะเป็นนักรักแล้วเนี่ย
ใกล้ใกล้พอยัง มาเมื่อกี้ก็ไอ้ตากล้องบอกเกมให้เราเล่นแล้วมึงบอกเขาดิเล่นไง
เดี๋ยวเราจะมาดวลกันนะครับ พี่เอ็มเชิดครับกับพี่มนมุย
พี่มดมุ้ย มึงตั้งใจพูดดิ
ไอ้เหี้ย
กูชื่อเต็มเชีย
เรามาดวลกัน
แค่เกมเดียว
หนึ่งเกมใครแพ้
ทำอะไร
ทำอะไร
มุดโต๊ะ มันเป็นอะไรนะกฎกติกากติกาเบสิกที่สุดแล้วที่
ใช่เบสิก
เราสมัยนี้ก็ยังมีอยู่
ใช่ใช่ใช่
มุดโต๊ะพวกมุดเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวดูพี่เอ็มมุดโต๊ะนะครับ
เฮ้ยมดดิ มดมุ้ย
นี่เดี๋ยวเรามีมาตรฐานเลย
อ่า
มีป้ายกดสกอร์ด้วย
เนี่ยเหรอไอ้สิบเนี่ยนะสิบห้าอย่างเงี้ยนะ
ไม่ใช่ข้างบน
เอาไม่ใช่เหรอ
แล้วก็นี่ครับเอ็มเชิด
อ่ามดมดอะไรมดมุ้ยมดมุ้ยนี่ดิ
ใช่ ให้เกียรติพี่เอ็มเปิดก่อนเลย
อ้าวไอ้สัสคุยกันดีๆก็ได้มันต้องมาให้เกมเปิดอ่ะเปิดก่อนได้ปูหรือเปล่า
ได้เปรียบดิ
อ๋อ นักเลงเลยเปิด กูเปิดไปรอนนี่ไงดู เอาแบบเฟี้ยวๆเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ไม่มีอะไรก็เปิดเลย
ไอ้สัสเอ้ยเหลี่ยมหาย อ้าว
เปิดมิดเลย
ไอ้เหี้ยไม่ได้มุก
ให้ลองให้โอกาสให้โอกาสลองลอง
ไม่ได้มุกนะไม่ได้มุกนะ
นับแบบสากลนะครับ จะปาลบสี่
นี่ดูเปิดแบบนี้กิฟใครสอนผมมา ไอ้มดเนี่ยสอนผมมา ว่า มันจะจบเร็วมากเลย เหลือให้กูก็ได้เพื่อน
อุ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
มันตั้งใจมันตั้งใจ
ดูดูตัวนี้
มันตั้งใจแทงไม่ลงเนี่ย มันอยากให้เราได้แต้มเนี่ย
ไม่อ่ะกูตั้งใจแรงลงเนี่ย ถ่ายไว้นะดูไอ้น้อง
เฮ้ย โดนเฉย
สนุกเด็กๆอ้าวจอ
จอดดิจอดดิ เอาสีอะไรดีนะ นี่โดนอะไรพี่ไม่โดน
โดนดี
โดนมึงอะ เขียวจ่อ
ห่างกันห้าแต้มครับตอนนี้ ห่างกันห้าแต้มพี่เอ็มมันตามพี่อยู่
เดี๋ยวดู ไอ้น้อง
มันจะแท้ตูดกูอีกแล้วไม่ลงดำเลยไอ้เหี้ย
มึงเล่นเป็นน่ะกูเล่นเป็นน่ะ
ยิงใจได้ไม่ตายว่ะไอ้เหี้ยสแครกูสองรอบแล้ว
สีดำเว้ย
ชิงอะไรเฮ้ย
ดำเว้ยใส่ตะกร้อใส่ตะกร้อด้วยใส่ตะกร้อเขายิงด้วย
สกาวก็เกือบลง ได้หกมาชิงดำ
ชิงดำมา
สูสีที่หมายเลย
ไม่ได้แดกหรอก
เฮ้ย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  อ้าวเด้งมารับแข้งนี่ครับพี่น้อง เฮ้ยใจเย็นดิยังไม่ลงเลย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮียไม่ก่อกวนหรอกกรรมการ หายไปเลย
โอ้ย
มุดยังไงแน่มุดยังไงแน่
คุณแพ้ทำอะไรนะ
มุดโต๊ะ
มุดโต๊ะประตูใช่ไหม
เปิดได้นะเปิดได้นะ มุดขอบขอบข้างๆก็ได้นะเอาลงเพราะมัน นี่นี่นี่ลองข้างนี้เลย
โอ้ยเหี้ยไม่เป็นแค่นี้เหรอ
อืมตรงนี้ง่ายกว่าทางนู้นมันติดกล่องเชื่อกูดิกูฝังดีนะ
โอเคโอเคตามกติกาครับ พี่มดมุดใช่ไหม
มึง กูชนะ
ตามกติกา
เรามาดูครับนักโทษเฮ้ยรักโทษเฮ้ยอย่าไปว่าเพื่อนอย่าไปว่าเพื่อนเพื่อนแก้แพ้
ชนะแน่ไม่กี่แต้มเองอ่ะเจ็ดแต้ม
เฮ้ยชิงดำโคตรสูสี
โอ้โห
อุ้ยดังก๊อป แค่ลงก็ก๊อปแล้ว
เอาไปดิเหี้ยกูจะทับกล่องเขาแตกไหมเนี่ยอืม
ไม่แตกไม่แตกหยบหน่อยเออ
เฮ้ยไฟสวยว่ะ ดีเลยเราเรียนทหารมาไงกูใส่เสื้อเนวี่มาด้วย
สายหมอบไปเลยสายหมอบเนี่ยตากล้องก็ต้องหมอบตามมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แค่มึงหรอกที่เหนื่อยอะ
มาข้างหน้าเลย
อุ้ยมดกูออกไม่ได้ โอ้ยโอ้ยเกี่ยวเกี่ยวกูเดี๋ยวโต๊ะน้ำพัง ออกไม่ได้ มาแค่รอบเดียวไม่ต้องกลับใช่ไหม
ไม่ลองไม่ลอง
โอเคโอเคนึกว่ากลับลำบากเลย
นี่กูก็สงสารเพื่อนเลยเนี่ย
เฮียไม่ได้มุดมานานเพราะตั้งแต่ก่อนเล่นสนุกก็อย่างนี้แหละแพ้เขาประจำมุดตลอด
แต่ แต่โต๊ะอื่นอาจจะโล่งหน่อยไง
เออแล้วตัวไม่ได้จะโล่ง
อันนี้มีกล่อง
อันนี้เขามีกล่องเตรียมไว้ครับโอ้โห แทบตาย
เข็ดไหม
มากเลยเดี๋ยวปิดกล้องเดี๋ยวมึงเจอกู
จัดไป
มา ปิดเลย เขาฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับถุย เนี่ยครับก็ประมาณนี้โต๊ะสนุกดีๆ
อ่า
ในแสมสาร
ชื่อว่า
Jame Snooker Club
อ่าเดี๋ยว
ใช้โต๊ะเชนเดอร์ระดับแข่งขัน
ใช่ครับอุ้ยผมไม่เคย
ใช่
เจอโต๊ะดีๆขนาดนี้เพราะว่าผมไม่เคยแข่งไม่เคยอะไรเล่นแบบ งูปลา
ใช่
แล้วที่โต๊ะดีมากนี่เขาเพิ่งเปลี่ยนสักหลาดใหม่ด้วย
เย่โต๊ะโต๊ะแข่งขันบางที่ยังไม่ดีขนาดนี้เลยอันนี้มันคือ ใช้แข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย พอแข่งเสร็จไม่กี่แมตช์เองเรายกกลับมาเลย
อ่า ใช่ อุ้ย
เป็นไรวะ
ไม่รู้
หน้าตรงไหนหน้ามืดดาวขึ้นนี่
โอเค
ไปเราไปกันดีกว่าแค่นี้แหละเดี๋ยวมึงก็เดี๋ยวให้แก้ตัวหน่อยแม่
พี่กูพูดอะไรไม่ได้กูเหนื่อย
<laughs> กูเชื่อ ยังหมุนโต๊ะไม่เลิก
โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ
ใช่ครับขอบคุณครับ
ชอบไม่ชอบกดไลค์กดคอมเมนต์กด dislike เพื่อเราที่จะได้รู้ว่า
ใช่
เราต้องทำแบบไหนแนวไหนใครอยากให้เราทำอะไรหรือจะให้รีวิวอะไรทักมาถามคุยกันได้ตาม
ใช่
ข้อมูลข้างล่างเลยครับตอนนี้เราก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่เราติดภารกิจติดงานกันนะฮะ ก็ใจก็อยากลงให้ทุกอาทิตย์แหละแต่ไม่มี
ติติชมติชมได้หมดนะไป
ไป ไป
เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่า อี พี ต่อไป
ไป
เราจะไปที่ไหนกันดี
ไป
อ่ะไปกันดีกว่า
ไป ไปดีกว่าเหนื่อยแล้ววันนี้โอ้โหเหี้ยเลยเนี่ย
สับให้หน่อยนะตะไคร้อ่ะขอร้องเถอะ
เออ อุ้ยทำต้มยำอ่ะ
เออครับต้มยำเดี๋ยวขอตัวไป จัดการมันก่อนมันเสี่ยง
เออโอเค
บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย